สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับหักเหลี่ยมเล่น้องเมนี่ครับ น้องเมนี่เป็นคนที่เล่นแล้วมีเล่ห์เหลี่ยมเยอะนะครับ คราวนี้จะถูกหักเหลี่ยมไหมครับ กระดานที่1นะครับ โปรแกรมน้องเมนี่ก็ไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่นักนะครับพอที่จะสู้ได้นะครับ มือที่พอใช้ได้นะครับก็สามารถที่มาแข่งขันโปรแกรมได้นะครับ อันนี้คือ กระดานที่1นะครับ เดินไวนะเกมของ น้องเมนี่เนี่ยเดินไว คล้ายๆกับของ อาจารย์สุชาตินะครับคล้ายกัน เดินปั๊บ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 ไม่มีเวลาหายใจนะครับ ชนะไวหรือแพ้ไว กระดานนี้น้องเมนี่ ไปไม่ได้แล้วครับ ไปไม่รอดแล้วคราวนี้นะครับกระดานที่1ชนะน้องเมนี่อย่างง่ายดายนะครับ 1-0 ครับ มาสู่กระดานที่2กระดานที่2เดินไวเหมือนเดิมนะครับ ทันใจ ผู้ชมชอบ พี่น้องมา กดแชร์กดไลค์กันสนุกนะครับเพราะว่า ชอบโปรแกรมเช่นนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เกมสนุกสนุกเกมนี้ก็ ถือว่า หาได้ชม บ้างนะฮะพอได้ชมบ้างนะครับ เพราะผู้ที่จะมาแข่งขันก็ต้องมีฝีมือ พอที่จะสู้ โปรแกรมได้นะครับหมากในโปรแกรมจัดไปเข้มแข็งมาก ด่านที่2นี้ก็ ทำท่าจะไปไม่รอดเหมือนเดิมนะโปรแกรมของน้องเมนี่นะครับ ถูกกิน2แล้ว แต่ว่าหมากยังเหลือเยอะ เหลือเท่ากันครับ อันนี้ถูกกินฟรีอีกแล้วนะครับ นี่ก็กระดานที่2นี้ น้องเมนี่ก็คงจะแพ้เหมือนเดิมนะครับดูท่าทางนะ ท่านใดต้องการที่จะมา ใช้โปรแกรมแข่งขัน Hot AI ขั้นเทพนะครับสามารถโหลดแข่งขันได้นะครับ กระดานที่2นี้ก็ คงจะผ่านน้องเมนี่อีกนะครับ ที่ว่ามีเหลี่ยมมีเล่นะพี่น้องเมนี่วันนี้ไม่ได้ใช้เหลี่ยมอะไรได้เลยนะครับ ก็ ครับ ใบไม่รอดแล้วน้องเมนี่นะครับกระดานนี้นะครับขึ้นนำน้องเมนี่ 2-0 ครับ ไปสู่กระดานที่3กระดานที่3นะครับ วันนี้เล่น4กระดานนะครับตั้งโปรแกรมไว้4กระดาน ผ่านไปแล้ว2กระดานนะฮะ ชนะน้องเมนี่อยู่ 2-0 ครับ กระดานนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ดูแล้วก็ได้เปรียบอยู่นะฮะ ได้เปรียบ ให้กินฟรีนะครับน้องเมนี่ก็ เสียหายแล้วครับ กระดานที่3นี้ก็ ระเนระนาดนะฮะ น้องเมนี่ นำห่าง 3-0 ครับ มาสู่กระดานที่4กระดานสุดท้าย โปรแกรมน้องเมนี่ไม่หนักนะครับท่านใดต้องการที่จะโหลดเล่นแล้วก็ สามารถ โหลดออกมาฝึกซ้อมซักซ้อมได้นะครับ เอาอีกแล้วนะครับกระดานสุดท้ายนี้ก็ ยัง เล่นได้ดีนะครับ น้องเมนี่ก็ยัง ไม่ได้แสดงอิทธิฤทธิ์หรือแผลงฤทธิ์อะไรได้เลยนะครับ ครับ โดนกินอีกตัวนะครับ ก็ได้เปรียบมาอีกแล้วนะครับกระดานสุดท้ายนี้น้องเมนี่คงจะลำบากนะครับ แสดงอิทธิฤทธิ์ไม่ออกหรือว่าไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรที่จะหลงเหลืออีกแล้วนะครับ นะโปรแกรมนะครับจัดตามโปรแกรมนี้แหละครับ เล่นตามโปรแกรม หมากฮอต AI ขั้นเทพนะครับ โดนกินฟรีอีกแล้วนะครับ แบบนี้ก็หมดนะฮะหมดแล้วหมดแล้วสำหรับน้องเมนี่นะครับก็ ชนะขาดลอย 4-0 ครับ ขอบคุณมากครับ